เยอะเกินไป
ครับซื้อเยอะเกินไปหรือไม่
อืมครับ
และกลุ่มนายทุนอุตสาหกรรมรถยนต์ได้ผลประโยชน์ มากเกินควรหรือไม่
ครับทีนี้ผมจะถามว่าโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยจะทำอย่างไรที่ให้อยู่ได้ในเมื่อไม่เห็นด้วยที่จะให้ยุบรวมโรงเรียนขนาดเล็กนะครับและทำอย่างไรเพื่อที่จะให้โรงเรียนขนาดเล็กนี้อยู่ได้ แล้วก็มีคุณภาพเรื่องของการจัดการเรียนการสอนด้วยคุณศิริวัฒน์
ผมเรียนอย่างนี้ หลักคิดหรือวิธีคิดของคนในกระทรวงเนี่ย
อืม
ผมเรียนมาแล้วตั้งแต่เบื้องต้นว่าเขามองว่าโรงเรียนขนาดเล็กเป็นปัญหาเรื่องคุณภาพ
อ่า อืมอืม
ทั้งคุณภาพผู้เรียนและปัญหา คุณภาพการบริหารจัดการ ที่จริงการบริหารจัดการเนี่ยควรจะเรียกว่าประสิทธิภาพ
ครับ
แต่มันมีข้ออ่อนข้อด้อยอยู่บ้างในกฎหมายพรบการศึกษาแห่งชาติ
อ่า
2542 ซึ่งส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ดีนะครับแต่พอพูดถึงคุณภาพเนี่ยนิยามศัพท์มันยังไม่ได้
อืม
ซึ่งค่อยหาโอกาสแก้ไขในคราวต่อไป
อืม
เสียดายสวไม่มีโอกาสเสนอกฎหมายนะครับ รัฐธรรมนูญไม่เปิดโอกาสให้
เสนอผ่านสสก็ได้
เสนอผ่านสอน
<laughs> ยินดีนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่า ในความเห็นของคนในกระทรวงเห็นว่าคุณภาพ ไม่ได้ทั้งสองอย่าง
อืม
ดังนั้นควรจะต้องยุบ หรืออาจจะมีเหตุอื่น เช่นเด็ก ไม่มีสังคม
ครับ
เด็กที่อยู่ในโรงเรียน 10 คน 20 คน 30 คนเนี่ย
อืม
เด็กบางชั้นปีเนี่ยนะครับป.1 ป.2 มีคนเดียวก็มีนะครับ
อ่า
ไม่มีเพื่อน เด็กขาดสังคม อย่างนี้ฟังได้นะครับ
อืม
คุณภาพที่เขาพูดก็ฟังได้ แต่ฟังได้ในอย่างมีเงื่อนไข หมายความว่า ถ้าหากว่าคุณภาพในความหมายเดิมที่วัดผลเฉพาะวิชาตามตำราเนี่ยซึ่งผมมองว่ามันไม่พอเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ ครับ
ถ้าหากยังวัดผลแบบเดิมก็ต้องหาทางแก้ไข
อืม
แต่ใช่หรือไม่ว่าณขณะนี้เนี่ยรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการแถลงเองครับ
ครับ
ว่าจะปรับปรุงหลักสูตร
ฮะ
แต่ยังไม่ออกมานี่ครับ
อืม
ผมจึงเห็นว่า อย่าเพิ่งยุบโรงเรียนขนาดเล็ก
เอาหลักสูตรก่อน
ปรับหลักสูตร
ปรับหลักสูตรก่อน
เพราะทิศทางของการปรับหลักสูตรเนี่ยตรงนี้ผมเห็นด้วยกับทางรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการพงเทพท่านได้กรุณาแถลงออกมา
อืม ครับ
ว่าหนึ่งจะลดชั่วโมงเรียนลง
อ่า
ลดความบ้าวิชาการลง
ให้เด็กได้ทำกิจกรรม
เพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรม เพื่อได้เรียนรู้และไปพัฒนาด้านอื่นๆ เหมือนเราทำกิจกรรมกันอย่างเงี้ยมันพัฒนาทั้งด้านจิตใจและปัญญา
อืม
นะครับ การพัฒนาในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจำเป็นมากๆ โดยเฉพาะในระดับช่วงการเรียนชั้นประถมและมัธยม จะเป็นรากฐานสำหรับอุดมศึกษา
ช่วงกำลังตก
ช่วงกำลังโต
ช่วงกำลังโต ประถมนี่ครับป.1 ถึงป.3 ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปยัด
อืม
คอนเทนต์หรือวิชา หรือข้อมูลใส่สมองให้เยอะและสำรอกตอบข้อสอบปรนัยแข่งกัน
เอาสิ่ง
ไม่จำเป็น
ที่หนักๆใส่เข้าไปในสมองเด็กเนี่ยนะฮะ
ไม่จำเป็นเลยนะฮะเด็กแบกเป้กันแบกกระเป๋ากันหลังแอนหลังอ่าน
อ่าฮะ อืม ฮะ
บางที่ที่พัทลุงเนี่ยนะครับ เคยมีนายก เทศบาลคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อืม
มาร้องเรียนกับทางผมว่าเนี่ยหลานเขาเองเลย
อืม
ไปเอ็กซเรย์กระดูกปรากฏว่ากระดูกเบี้ยว
อ๋อ
เหตุเพราะว่าแบกหนังสือเยอะนั่นเองและผมเชื่อว่าปัญหานี้ยังมีอีกเยอะนะครับ
เยอะเกิน ฮะ
ผมจึงเรียนต่อว่าไหนๆทางกระทรวงศึกษาธิการกำลังจะปรับเรื่องหลักสูตรซึ่งแน่นอนจะต้องปรับเรื่องชั่วโมงเรียนให้ลดลง
ครับ อืม
และจะต้องทำให้คุณภาพมันกว้างขึ้น
ครับ
ไม่ใช่แค่ตอบข้อสอบปรนัยแข่งกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าปรับไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าโรงเรียนขนาดเล็ก
ครับ
เด็กต่ำกว่า120สามารถสร้างคุณภาพใหม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ครู
อืม
จากส่วนกลาง
อืม
คือไม่จำเป็นต้องใช้ครูที่บรรจุเข้ามา
ครับ
ผมเรียนพี่แมนอย่างนี้ว่าและเรียนท่านสสด้วยว่า โรงเรียนขนาดเล็กณปัจจุบันเนี่ย
อืม
มีปัญหาอีกข้อหนึ่งก็คือว่าการกระจายตัวครูที่ไม่เหมาะสม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหา
ฮะ
พอสมควรเลยนะครับณขณะนี้ครูไทยเนี่ยเหมือนของสบสใน 400,000 กว่าคน
ครับ
อัตราเฉลี่ยเนี่ยก็คือว่า1ต่อ19 ครู1เด็ก
อืม เด็ก19คน
19นะครับอันนี้ตัวเลขสภาการศึกษาเลยนะครับ
อืม
ในขณะที่ตัวเลขมาตรฐาน ที่เอเชียโดยเฉพาะธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียเนี่ย ADB ได้กำหนดเนี่ย
ฮะ
1ต่อ
ครับ
25เด็ก25ต่อครู1คนแปลว่าเราครูมาก
อืม ฮะครูเยอะ
ครูเยอะแต่ว่าในโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยนะครับ
ไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
อย่างนี้ครับในโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย สมมุติว่าเด็ก40 ครู
อืม ฮะ
4อัตราเฉลี่ยก็คือ1ต่อ 10ค่าเฉลี่ยยิ่งสูงนะครับ
อืมอืม ฮะฮะ
โรงเรียนขนาดเล็กอัตราเฉลี่ยครูสูงมาก
อืม
บางแห่งเด็ก20ครู3คน
ครับ
นี่อัตราเท่าไหร่ครับลองหารกันดู ยิ่งเป็นอัตราที่ครูเยอะมากแต่
อืม
ในเมื่อเราเรียนความรู้เป็นแท่งๆ
ครับ
8กลุ่มสาระวิชานึกออกไหมครับ
อืม
ปัญหาที่มันเกิดคืออะไร
ฮะ
ครูไม่ครบ
โรงเรียนเล็ก
กลุ่มสาระวิชาไง
โรงเรียนเล็กไม่สามารถจัดการเรียนการสอนให้ครบกลุ่มสาระได้
ใช่ครับครู4คน
อืม ฮะ
สอน8กลุ่มก็จะเกิดปัญหาว่าเอาครูพละมาสอนวิทย์
ฮะ
คุณภาพวิทย์จึงไม่ได้เอาครูสังคมมาสอนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษไม่ได้
อืมครูภาษา ฮะ
นึกออกไหมครับ4ต่อ8กลุ่มสาระวิชา4ครู
ครับ
มันจึงเกิดปัญหาไงครับนึกออกไหมครับ
อืมอืม
ดังนั้นปัญหาตรงนี้มีอยู่
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเราปรับหลักสูตรปรับกระบวนการเรียนรู้และการวัดผลสมัย
อืม ครับ
ไม่จำเป็นต้องเรียน8นะครับป .1 ถึงป
อืม
.3 อาจจะเรียน เพื่อให้เด็กอ่านออกเขียนได้
อืม
นี่ขีดเส้นใต้3บรรทัดนะพี่แมน คือหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยคุณเรียนตั้ง8กลุ่มสาระวิชาบ้าสอบกันเยอะแต่เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
อืมเด็กสอบตกว่างั้นเหรอบางวิชา
ใช่ไหมครับ
อ่า
ต้องให้เด็กอ่านออกเขียนได้และมีความใฝ่รู้
อืม
ถ้าเด็กมีความใฝ่รู้เนี่ยที่เหลือคุณไปดูอินเทอร์เน็ตไปดูองค์ความรู้จากไหนก็แล้วแต่
เดี๋ยวนี้เด็กก็สามารถที่จะหาได้เยอะแยะ
เข้าถึงองค์ความรู้
อ่า
ง่ายกว่าในสมัย 40-50 ปีที่แล้วซึ่งได้จากครูอย่างเดียว
อ่า
นึกออกไหมครับในหมู่บ้านไม่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้
ครับ อืม
ดังนั้นผมจึงเรียนว่า การแก้ไขปัญหาเรื่องคุณภาพดังกล่าวเนี่ยผมย้ำนะฮะว่าถ้าหากว่าปรับหลักสูตรก่อน
อืม
ไม่ดีกว่าหรือ
ครับ
นะครับและเมื่อปรับหลักสูตรแล้วก็ปรับกระบวนการเรียนรู้หมายความว่าครูเนี่ย
อืม ฮะ
นะผมขออนุญาตพูดเรื่องครูอีกเล็กน้อยว่าครูเนี่ยจากของเดิมสมมติว่าโรงเรียนเล็กมี4คนเราอาจจะเติมครูที่เป็นครูในท้องถิ่น
ฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเติมครูในท้องถิ่นตั้งแต่ต้นเนี่ยจำได้ตอนกระจายอำนาจไหมครับ
อืม ครับใช่ฮะ
ปรากฏว่าระบบของกระทรวงศึกษาธิการไม่ยอมรับ
อืม
โอนให้ท้องถิ่นกลัวว่าท้องถิ่นจะจัดการศึกษาไม่มีคุณภาพคือคุณภาพวิชาการ
อืม ครับ
แต่ถ้าปรับหลักสูตรปรับกระบวนการเรียนรู้และการวัดผลไปแล้ว ให้เด็กเรียนรู้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้เด็กเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยปราชญ์ชาวบ้านโดยคนในท้องถิ่นโดยนักศึกษาฝึกงานหรือโดยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืมฮะ บัณฑิตที่มาเรียนแล้วกลับไปทำงานที่บ้านที่ชุมชนเองตัวเองก็มี
มีเยอะครับ
ฮะ
อย่างนี้ครับผมจึงเชื่อว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาคน
อืม
ให้มีทักษะให้มีจิตสาธารณะ
อืม
ได้
ครับ
อย่างนี้ครับมันจะเกิดคุณภาพใหม่และแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กไปในตัวด้วย
อืม ฮะครับ อืมเอา
คุณวัชระมุมมองคล้ายๆกับคุณศิริวัฒน์ไหม โรงเรียนเล็กทำยังไงให้อยู่ได้อย่างที่ว่าเนี่ย
คือบางอย่างก็คล้ายกันนะครับ
โดยไม่ยุบ ฮะ
แต่ผมเห็นว่าจริงๆแล้วไม่ควรยุบนะครับ
อืม
และผมมีทางออกให้กับท่านรัฐมนตรี
นะฮะ
ถ้าท่าน เห็นด้วย กับ สมาชิก พรรคฝ่ายค้าน
อืม
นั่นก็คือว่าตามพระราชบัญญัติการกระจายอำนาจ
ครับ
ก็กระจายอำนาจในเรื่องการศึกษาให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม คือมีแผนแม่บทเรื่องของการกระจายอำนาจทั้งหมดเนี่ย245ภารกิจแล้วก็หนึ่งในนั้นก็เรื่องการศึกษาด้วย
ครับ
อืม
นั่นคือตามพรบกระจายอำนาจเนี่ยถ้า รัฐบาลนะครับจะได้ใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นประโยชน์ในมาตรา
อืมครับ
16 และมาตรา 17 นะครับ
ครับ
มาตรา 16 นั้นเป็นเรื่องที่บัญญัติไว้ว่าให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจและหน้าที่นะครับในท้องถิ่นของตนเองดังต่อไปนี้
อืมครับ
ในความข้อหนึ่งก็คือในเรื่องการจัดการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กสตรีคนชราและผู้ด้อยโอกาส
อืม ครับ
หรือการสังคมสงเคราะห์ มาตราถัดมามาตรา 17 มีอำนาจในการจัดการศึกษา
อืม
ถ้า รัฐบาลจะยุบ
ครับ
โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย
อืม
ส่งโรงเรียนเหล่านี้
โอน
โอน
โอนไปให้ท้องถิ่นดูแล
ให้กับอบต.
อืม
ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
เพราะอาคารก็มี ไฟฟ้า ก็มีเป็นส่วนใหญ่
อืม
ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าบางโรงเรียนไม่มีไฟฟ้า
อืมอืม
น้ำประปาก็มีเป็นส่วนใหญ่คือทุกอย่างพร้อม
ครับ
อาคารพร้อมไปยุบทำไมครับ
อืม
ใช้อาคารเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์และในขณะเดียวกันโรงเรียนเด็กโอนให้กับอบต.ให้หมด
อืม
งบประมาณก็โอนให้สิครับ
ครับ
มันเรื่องไม่ยากเลย เว้นแต่ว่ารัฐบาลจะทำหรือไม่เท่านั้นเอง
อืมรัฐบาลจะใจกว้างพอที่จะโอนภารกิจนี้ให้กับท้องถิ่นได้ดูแลหรือเปล่า
ใช่และถ้าโอนให้กับท้องถิ่นผมเชื่อว่าเด็กฉลาดมากขึ้นครับ
อืม
โดยขณะนี้นะครับเขาจะอ้างว่าโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย ครู
ฮะ
ไม่มีคุณภาพ
อืม
ครูไม่พอสอนไม่ทั่วถึง
อุปกรณ์การเรียนการสอนไม่พอ
ไม่พอแต่ก่อนหน้านี้อ้างยังไงครับท่านสวศิริวัฒน์
ใช่ อืม
อ้างในการซื้อแท็บเล็ตเนี่ยคล้ายๆกับที่ท่านศิริวัฒน์ถือมาเนี่ยแหละครับ
อ๋อ แต่ว่าเรื่องของการถ่ายโอน โรงเรียนให้กับชุมชนให้กับท้องถิ่นเนี่ยก็เคยมีบทเรียนที่บ้านสวโดยซ้ำไปที่โรงเรียนบ้าน ท่าทอนใช่ไหม ที่ชะอวด เคย
ท่าสะท้อน
ท่าสะท้อนใช่ไหม
ท่าสะท้อนที่
เคยมีบทเรียนว่าจะยุบเมื่อ 4-5 ปีก่อน
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายชุมชนไม่ยอม
ใช่ครับ
ให้ยุบแล้วก็เข้าไปต่อสู้แล้วก็ช่วยกันจนกระทั่งทุกวันนี้ก็โรงเรียนนี้ก็อยู่ได้
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับก่อนที่จะไปที่ท่าสะท้อนผมเรียนอย่างนี้ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเหตุที่ดูเหมือนว่ามันเงียบไปเนี่ย
อืม อืม ฮะ
อาจจะเป็นเพราะเหตุปัจจัยอย่างหนึ่งด้วยก็คือว่าในอดีตนั้นเนี่ย ท้องถิ่นก็เรียกร้อง
อืม
นึกออกไหมครับท้องถิ่นมีความเต็มใจที่จะรับโอน
ครับ อืม
กระทรวงศึกษาธิการไม่มีความเต็มใจที่จะรับโอน
ฮะไม่อยากจะ
กฎหมายบอกว่าให้โอน
ให้โอนไป
นึกออกไหมครับนั่นคือภาวะในอดีต
ฮะ
แต่สภาพตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วครับ
อืม ครับ
ท้องถิ่นเนี่ย ก็อาจจะ ไม่อยากรับโอนแล้วก็ได้โดยเฉพาะถ้าเราพูดถึงโรงเรียนขนาดเล็ก
อืม ครับ อืม
นึกออกไหมครับเพราะ
ครับอาจจะเป็นภาระให้กับท้องถิ่น
อาจจะเป็นภาระไงครับอาจจะเป็นภาระท้องถิ่นหลายที่ก็อยากจะรับ
ฮะ อืม
โรงเรียนที่มีเด็กจำนวนมาก
อืม
นะครับที่จริงก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะ หนีภาระนี้นะครับเพราะว่า
<laughs>
แม้แต่เด็กโรงเรียนมากเขาก็อยากรับเห็นไหมครับ
อ่าครับ
หรือด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่สภาพปัจจุบันแปลว่า คือกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้หวงเหมือนเดิมไง
อืม
ไม่ได้หวงเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ท้องถิ่น
ไม่ได้เรียกร้อง
กลับไม่ได้เรียกร้อง
ไม่ได้เรียกร้อง
มันจึงเงียบเงียบนึกออกไหมครับ
ฮะ อืม
ผมจึงบอกว่าการโอนให้กับท้องถิ่นเนี่ยถ้าคิดให้มันจบต้องคิดอย่างมีเงื่อนไขหน่อย
อืม
คือหมายความว่าต้องไปดูว่าปัญหาเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
ผมอยากจะย้ำนะครับ ตราบเท่าที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงประเด็นดังที่ผมกล่าวก็คือว่าการปรับหลักสูตรการเรียนรู้การวัดผลและการเอาเด็กเข้าเรียนต่อ
อืม อืม ครับ
ถึงที่สุดถ่ายโอนให้กับท้องถิ่นก็จะมีปัญหาแน่นอน
อืมก็เข้าสู่วงจรเดิม
เข้าสู่วงจรเดิม
เข้าสู่วงจรเดิมปัญหาเดิม
พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ยอมให้เรียนไม่ว่าสังกัดรัฐบาลส่วนกลางสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
อืม ครับ
หรือสังกัดท้องถิ่นก็ไม่อยากให้เรียนในชุมชนท้องถิ่น
อืม
ที่มีกำลังก็ส่งลูกเรียนในเมืองไง
อืม
นะครับและแถมต้องเรียนกวดวิชาอีก
ครับ
นี่เฟื่องเลยกวดวิชาเพราะอะไรเพราะประเทศนี้มันวางระบบ
อืม
หลักสูตรสอบและการสอบเข้าวัดผลสำหรับเรื่องของบ้าวิชาการไงครับ
อืมครับ
เห็นไหมครับมันก็เลยป่วนหรือรวนไปทั้งระบบนี่ครับเป็นปัญหาของประเทศนี้เป็นอย่างยิ่ง
อืม อืม
ครับ
กราบเรียนท่านพิธีกรและพี่น้องประชาชนครับว่าสังคมทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะไปหวังพึ่งพระอย่างเดียวเนี่ย
อืม
อันตรายนะครับ
ครับ
ว่าจะให้พระมาสอนนั่งสมาธิ
อืม
ผมกลัวว่าเดี๋ยวท่านสอนนับคณิตศาสตร์
อ๋อ
ในวงดัมมี่ นะครับคือจริงแล้วการนั่งสมาธิเนี่ยให้พ่อแม่สอนที่บ้านก็ได้เพราะ
<laughs> อ่าฮะครับ
ได้ครับได้ครับ
พ่อแม่คือพระในบ้านใช่ไหมครับคุณศิริวัฒน์พ่อแม่คือพระอันดับหนึ่งเป็นพระคนแรกและพระในบ้านที่อยู่กับ
อืมครับฮะ อืม
ลูกหลานในครอบครัว เชื่อฟังพ่อแม่กราบพ่อแม่เถอะครับคือมงคลสูงสุดในชีวิต
ครับ อืม ครับครับพอแล้วครับขอบคุณนะอันนี้คือวิธีคิดของสมาชิกรัฐสภาสองท่านนะครับก็มีคุณศิริวัฒน์ไกรศิลป์นะครับเป็นสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและก็คุณวัชระเพชรทองนะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาธิปัตย์นะฮะทั้งสองท่านไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้ยุบโรงเรียนขนาดเล็กตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับแต่ว่าวิธีการที่จะให้ อยู่รอดจะทำอย่างไรจะโอนให้ท้องถิ่นหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องในอนาคตที่ทางรัฐบาลจะต้องเป็นคนไปคิดนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลานะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ